ส้มส้มส้ม
ก็อย่างที่บอกวันนี้นะคะ วันเสาร์วันนี้ยกให้เป็นวันของญาญ่าณเดชน์ไปก่อนนี่
ใช่เมื่อวานเมื่อวานเราไปเจอมา
แล้ววันนี้พิเศษสุดนะคะ แฟนคลับญาญ่าณเดชน์ไม่รู้
ก็บอกให้ณเดชน์เซ็นทับยาย่า
ก็ณเดชน์ไม่
อืม
ไม่แกอย่าอย่าเพิ่งทักสิยังเด็กกันอยู่
ซูมก่อนยังไม่เห็นเลยเธอ
อ๋อยังไม่รู้ต้องก่อน
คิดเยอะหมายถึงลายเซ็น
เออ ณเดชน์อยู่ข้างบนใช่ไหม
นี่ แล้ววันที่ด้วยนะณเดชน์เซ็นวันที่คือเรื่องของเรื่องอ่ะคือตอนแรกอะให้
เออยี่สิบเอ็ดทับเก้า
Yaya เซ็นก่อน
นี่ญาญ่า
ยาก็จัดเต็มมาเลย
happy ญาญ่า
เต็มวงกลมกันเลย
นี่
เออ
ทีเดียว
Yaya
นะคะ คือว่าวันนี้นะคะเราพิเศษสุดนิดนึงค่ะ แล้วก็จะแจกไม่รู้อยากได้หรือเปล่านะคะมันขอเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามาจากลายมือน้องจริง ๆนะคะญาญ่าณเดชน์ค่ะ ก็อันนี้เป็นของจากงานเมื่อวานเนาะ
อันนี้อันนี้ไว้ชูแฟนคลับเฉยๆ
ญาญ่า
อันนี้หอบกลับบ้านเอง
ไม่ให้เหรอ
ไม่ให
ไหนดูหน่อยสิญาญ่าเขียนเองเหรอ
้ หนูเขียนอันนี้หนูหนูเชียร์
นั่น
เฮ้ยอาจจะมีคนอยากได้ก็ได้นะ
คือ เอ
อยากได้ไหม
อ
ลายมือพี่ต้านะ
ล่ะ ถ้าอยากโอ้
เออ
เออ
มาจากใจเหมือนเหมือนพี่สัมภาษณ์ญาญ่าว่าทำไมหนูร้องเพลงเพราะนางบอกว่าอ๋อก็หนูร้องมาจากใจอะ
เหรอเอาไปกับอะไร
เออ
ค่ะ แล้วก็นางน่ารักอ่ะเออนั่นแหละค่ะ ถ้าอยากได้นะคะ อยู่ในมือพี่หมวยค่ะ ก็ร่วมตอบคำถามกับเรานิดนึงแล้วค่ะ เก็บตกจากงานเมื่อวานนี้นะคะก็
อืม
เขาจะให้ศิลปินดาราทุกคนเนี่ยไปร้องเพลงคนละเพลงสองเพลง
ค่ะ
สามเพลงก็ว่ากันไปนะคะ เลยถามคุณผู้ชมว่าณเดชน์กับญาญ่างานเมื่อวานนี้นะคะ งานที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครบรอบ สิบเจ็ด ปีเนี่ยณเดชน์ญาญ่าร้องเพลงอะไรจริง
อืม ร้องเพลงอะไรคือแยกกันใช่ไหมณเดชน์ร้องหนึ่งเพลงคือจริงๆอ่ะน้องร้องสองเพลงณเดชน์ร้องสองเพลงร้องสองเพลงแต่ให้ตอบมาคนละหนึ่ง
ใช่ ใช่ ค่ะ ถูก ถูกแค่แค่หนึ่งก็ถูกเออ
อ่าตอบมา ถ้าใครรู้เยอะก็ตอบเยอะใครรู้น้อยก็ตอบแค่เพลงเดียว
ใช่ เออใครตอบได้ถูกต้องแล้วก็เยอะที่สุดนะคะ
อ่า
เดี๋ยวตอนประมาณเก้าโมงครึ่งเก้าโมงสี่สิบห้าเดี๋ยวเราจะโทรกลับไป แล้วก็รับไปเลยค่ะเดี๋ยวส่งไปให้
ใช่แล้วได้นี่เนาะ ก็โทรเข้ามานิดนึงเพราะเมื่อวานนี่แหละลายเซ็นนี่แหละ
แต่มันอาจจะแป๊บ
มัน
พยายาม
เออ
เหี่ยวแล้วอะ
จะขอถ่ายรูปไม่ได้เลยไง
ญาญ่าณเดชน์
ไปปะก่อนได้ไหมน่ะ
เหี่ยวอ่ะ เหี่ยวอ่ะณเดชน์เหี่ยวแล้วว่า
มา
เฮ้ยนั่นแหละเหี่ยว
ว่านางก็แข็งแรงอยู่ นะคะ
นางอ้วนนางไม่เหี่ยวอะนางต้องอย่างเงี้ยตูดเนี่ย
ก็ เออ
แน่นใช่ไหมแน่น
ค่ะ ถ้าอยากได้ก็ส่งมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานขึ้นกระทู้ให้นิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับ
ค่ะสี่ห้าหกศูนย์สองสาม
วันนี้เอาใจแฟนคลับญาญ่าณเดชน์เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่านานทีปีหนนางจะออกงานกันแบบนี้นะคะ
โอ้คู่กันด้วยเนาะ
รวมทั้งสัมภาษณ์นะคะมันยังมีสัมภาษณ์ทั้งรวมทั้งเดี่ยวให้ได้ดูกัน
พี่ลองเปิดเปิดณเดชน์ของพี่มาแวบๆได้ไหม
ก็อยากเปิดอยู่ค่ะแต่ว่านางคง
เออนี่ไงมีไอ้นี่แบบเป็น
ใช่เปิดณเดชน์
background อยู่ข้างหลัง
จะได้รู้ว่านี่
ที่หน่อยค่ะเออ ตัวเล็กจ้ะคุณอยากกระทบไหล่ซุปตาคนไหน แล้วก็เมื่อวานนี้ณเดชน์ญาญ่าร้องเพลงอะไรขขยับเอออะก็ได้
ตัวเล็กไปไหม
ตัวเออตัวเล็กมัน
ขยับขึ้นมานิดนึงก็ได้เออ
ขึ้นอีกนิดนึงได้ไหม สองบรรทัดได้ไหมล่ะ
เผื่อ
เออ
มามงมาม้าอะไรนั่งอยู่อยู่บ้านมองไม่เห็น
มอง สองบรรทัดได้ไหมล่ะ
ถ้ามาม่าถ้ามาม่ามดไม่ต้องนะนี่มาแล้ว
เออหน้าม้ามาเลยนะ
เหมือนกันเลยวันไหนเติร์ดเลยเหมือนกันจ้ะเปิดเปิดภาพณเดชน์มาให้ดูหน่อยค่ะพี่ที่พี่สัมภาษณ์นะคะเออก็
ของพี่แจ๊คอะแล้วเดี๋ยวพี่แจ๊ค
อยากบอกว่านางฮอตมากจริงๆคุณผู้ชม อาจจะใครไปฟิวเจอร์พาร์คก็จะทราบว่ารุ่นใหม่อาจจะเห็นภาพแบบยืนแบบสัมภาษณ์กันน่า
อันนี้
รัก
ดูแบบสบายสบาย
ดูแบบ เบื้องหลังเธอก่อนจะได้สัมภาษณ์
เออ จริง
เออ ดึงเหมือนไปดู Resident Evil มาไง
ดูไอตอนที่พี่โดนลมนี่สามยังหลังสามเสร็จใช่ไหม
อันนี้ดูแบบ
หลังทำเสร็จ
โดนลมอ่ะมี
เหยื่อ
อันนี้
ภาพบอก
นี่ไง Yaya
นี่ไง Yaya ณเดชน์มาข้างหลัง
Yaya ตลกพวกเธอเลยเนี่ย ตลกพวกเธอจริงๆนะ เธอก็แบบว่าพยายามจะล่อลวง
พยายามสุดฤทธิ์สุดเดชอ่ะ
แต่ว่าต้องขออภัยน้องๆแฟนคลับจริงพวกพี่ก็รักของพี่นะคะพี่ก็อยากจะแบบถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ย
เนาะ
นะคะก็คือตอนแรกวางแผนกันไว้ทั้งแก๊งเลยค่ะ
เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเออ
ว่าเออเดี๋ยวพี่จะมาดึงมาสัมภาษณ์นะคะแต่ก่อนสัมภาษณ์เดี๋ยวจะถ่ายรูป
วางแผน ตอนแรกคือวางแผนคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละเท่านั้นแล้วประตูเปิดเข้ามาปั๊บ
อ๋อ
โอ๊
เธอได้ดู Resident Evil ปะล่ะ
ย เออปล่อยมาเนาะ
แต่ไม่ได้ว่านะ คือตลกดีเนาะคือจะบอกว่ากระแสน้องนี่ไง Yaya ตลกว่าเธอมากจริงคือจะบอกว่าคือกระแสน้องก็ฮอตจริงๆอะนะคือนางฮอตอะค่ะคือแบบหลายคนก็อยากแบบอย่างที่กระทู้เราบอกอยากกระทบไหล่มาก
อ่า อ่า
คือคว้าอย่างเงี้ยเหมือนผีเหมือน Resident Evil อะ
จริง
เจ๊ต้องบอกว่าขอเจ๊แป๊บเดียวขอเจ๊แป๊บเดียว
เจ๊ก็แทบจะแหลกเหมือนกัน
เออก็ถาม Nadech ไงเรื่องแฟนน่ะหลายคนแบบคาใจอ่ะนิดนึงก็ยังดี Nadech ก็พูดให้สบายใจ
คือ มันพูดถึงก็เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันนะแบบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
รับไม่ได้
เออรับไม่ได
แต่ก็บอกไป้แล้วว่าไม่มีเขามีแค่คุยคุย
เธอ
ก็คง ตามภาษาหนุ่มๆอ่ะเนาะ
มันก็ต้องมีบ้างคนสวย
ถ้าไม่มีก็ไม่ไม่ใช่ผู้ชาย
โอ้คนสวยคน
เออ
ใช่ก็ดูอย่างพี่สิคะสวยแบบนี้
แล้ว พี่แจ็คยังมีเลย
ผู้ชายก็ต้องผ่านไปผ่านมาถุยน้ำลายใส่นะคะเอออยากได้หรือเปล่าล่ะเอออย่าลืมนะคะ
เออ
Yaya ณเดชน์
นี
ตอบ่คำถามมาหน่อยเมื่อวานนี้ณเดชน์ Yaya ร้องเพลงอะไรนะคะส่งมาได้
สี่ห้าหกศูนย์สามสามนะคะสามบาทเองคุ้ม
ใช่ส่งมาเยอะมีสิทธิ์เดียวนะคะ
มีชื่อเพลงที่ Yaya ร้องด้วยนะ
เออ
เออหรือถ้าใครหรือถ้าใครไม่ได้ไปพี่แจงเขาอาจจะไม่รู้เดี๋ยวเราเปิด
อ่ะ ค่ะ อย่างนี้ไงเดี๋ยวเราจะเปิดฟุตนะคะภาพบรรยากาศงานครบรอบ สิบเจ็ด ปีฟิวเจอร์พาร์คได้ดูเซเลบศิลปินซุปตาร์ของคุณทุกคนเลยค่ะ
อืม
แล้วก็จริงๆในช่วงที่น้อง Nadech ร้องเนี่ยนะคะคือเราไปสัมภาษณ์ Yaya ไง
ใช
ก็เลยอาจจะไม่ได้เก็บ
่
ไม่ได้เก็บตอน Nadech
ภาพตรงนั้นแต่ว่า
เสียใจมากคือมีทุกคนนะพี่แจ๊ค
แต่ณเดชน์นี่ถ้าใครได้ไปคอนเสิร์ตสี่บวกหนึ่ง
ค่ะเออ
มีเพลงอยู่ในนั้นหนึ่งเพลงแล้วก็เพลงของเขาเองอ่ะหนึ่งเพลงอ่ะ
มีผ้าอย่างเนี้ยเออ
อย่าใบ้เยอะพี่ต้าอย่าใบ้เยอะ
อะไร เออ
เออ
ให้มัน
เออ
คือว่าเดี๋ยวจะ
ยากๆหน่อย
เออ
เปิดสัมภาษณ์ Yaya ตอนสัมภาษณ์รวมแล้วล่ะค่ะก็จะได้ยินเสียง Nadech
เบาๆ
เพลงว่าร้องเพลงอะไรเออ
อืม เสียใจนะคือได้ถ่ายทุกคนนะแต่ไม่มี
แต่ เออ
Nadech ร้องเพลง
เพราะเราต้องมาสัมภาษณ์แล้วนะไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่าเราไปดูให้ฟินกันเลยดีกว่าค่ะภาพบรรยากาศ
โอ้
สิบเจ็ด ปีฟิวเจอร์พาร์คเนี่ยเธอสองคนฟินมากวันนี้ <laughs> นะฉันว่าหน้าบานมากกว่าลูกโป่งอีกเนี่ย แก๊งเดอะสตาร์เราก็วันนี้เบาๆกันนะ <laughs> ให้นางไปก่อนนะคะค่ะไปดูบรรยากาศ สิบเจ็ด ปีฟิวเจอร์พาร์คแล้วก็ Yaya เกี่ยวกับเรื่องเรื่องมีหนุ่มเนาะ
ใช่อังสุมารินด้วยได้เล่นไม่ได้เล่นแล้วก็เรื่องทำบุญกับพี่
เรื่อง อังสุมารินเออ
Nadech ด้วย
ใช่นะคะไปดูให้ฟินกันเลยค่ะ
ค่ะ สาม สองหนึ่ง และ ในการแสดงมอบความสุขความบันเทิงนะคะของพวกเขาเนี่ยให้กับนะคะแฟนๆ และนะคะจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะต้องขอขอบคุณค่ะขอบคุณ
หากมีคนร้อยคนฉันไม่ล้คนของเธอแน่นอน แค่เพียงลมปากที่เอ่ยคำหวานสายตาเงาหวาดใจหวั่นไหว ไม่รู้ไม่ไรที่ทำให้ฉันต้องแพ้ แค่เพียงรอยยิ้ม ของเธอครั้งเดียวก็ทำให้ฉัน ไม่มองที่ใด ไม่มองที่ใจแค่เพียงมุมปาก ไม่เคยจะ ของเธอคนนี้ก็ทำให้ฉัน ใจ อยากขอให้ ให้ไปอย่างนี้ฉันขอให้เธอ
ภาพสะท้อน ในใจ คือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง คือความลึกซึ้ง หัวใจ ที่รักจริงๆรักมากมายเพราะเราคงบินไกลไกล ย้อนมา หากัน ขอแค่เพียงมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ของเธอ หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่ เคยต้องการสิ่งใด แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมถ้ารอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอ
สวัสดีค่ะ เสียงยังไม่หายใช่ไหมคะ พี่ Yaya ร้องด้วยนะคะ
ใจฉันเริ่มเปลี่ยน กับคำถามก็ยังไม่ได้คำตอบ กับความรักของเรายังอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ ไม่ชอบ แต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักทำไม อาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า
โอ้โห
คุณแม่ไปคุมทุกที่เลย
คือหนูยังขับรถเองไม่ได้ แล้วก็คือด้วยการที่หนูยังใหม่กับวงการหนูต้องมีคนที่คอยไปเป็นเพื่อนทุกที่หนูไม่มีผู้จัดการค่ะ ช่องเป็นคนดูแล เพราะฉะนั้นแม่ต้องไปด้วยทุกที่ค่ะ เปล่าคะไม่เกี่ยวค่ะ แม่บอกแม่ไม่เคยห้ามเรื่องผู้ ผู้ชายพ่อไม่เคยห้ามเรื่องผู้ชายเลย
เออนะคะ แล้วเห็นว่ามีหนุ่มคนเดียวที่เข้าหาญาญ่าได้ใกล้ที่สุดคือณเดชน์
หนูว่าคือคือด้วยการที่ทำงานด้วยกันเยอะค่ะเลยมันเหมือนเรา คุ้นเคยกันแล้วค่ะเลยแบบเห็นเหมือนจะเข้าหาได้ง่ายกว่า
เกี่ยวไหมคะว่าคุณแม่ก็สนิทกันด้วย
ก็ก็เกี่ยวด้วยค่ะเพราะว่าด้วยด้วยการที่ถ่ายละครด้วยกันแล้วแบบไปไปต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะแบบเป็นสองคนที่ไปเที่ยวด้วยกันตลอด
คุณแม่มีชงให้กันเองไหมคะว่าเอ้ลูกมันเหมาะ
โอ้โหไม่เคยค่ะไม่เคยค่ะคือ
กันไหมอะไร
แม่ในเรื่องของความรักนะคะแม่จะตามใจทั้งหมดเลยค่ะ
ถ้าเกิดมี Nadech จีบคุณแม่ก็ไฟเขียว
คือสำหรับคุณแม่นะคะหนูคิดว่าถ้าใครมาจีบแม่ก็น่าจะไฟเขียวถ้าถ้าหนูชอบค่ะ
โอเคไหมถ้ามีหนุ่มๆมาจีบอ่ะ
โอเคแม่ยังถามหนูเลยค่ะไม่มีใครมาจีบเลยเหรอลูกขายไม่ออกเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย บอกว่าไม่มีหรอกก็แม่อยู่ไง อะไรนะคะ ไม่ค่ะไม่ค่ะแม่ก็สบายสบายค่ะแต่หนูว่าถ้าคนเขาอยากจะจีบเขาก็น่าจะกล้าอยู่แล้วค่ะถึงแม้จะมีแม่หรือไม่มีค่ะ
แล้วคุณพ่อมีแบบ say hello มาถามเรื่องหนุ่มๆไหมคะ
อะไรนะคะ
คุณพ่อมีแบบโทรมาถามเรื่องหนุ่มๆไหมคะ
ไม่มีค่ะคุณพ่อหนูจะเป็นแนวแบบเขินๆเรื่องผู้ชายพ่อไม่ค่อยถาม
แยกกันอะ
อะไรนะคะ
มาด้วยกันนะคะพี่ณเดชน์เลยมาแยกกัน มาแยกกันกับณเดชน์วันนี้ไม่ร้องเพลงด้วยกัน
อ๋อไม่ร้องเพลงด้วยกันเขาเขาดิวมาแบบนี้ค่ะ
ไม่มีสัมภาษณ์ขึ้นไปร้องคู่ด้วยเหรอคะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ คู่กันไม่ร้องเพลง ถ้าถ้าจะร้องคู่กันก็จะเป็นแบบพวกงานพรีเซนเตอร์มากกว่าค่ะถ้าถ้าเป็นอีเวนต์ก็จะแยกค่ะ
อย่างในงานนี้ก็บอกว่าทางอีเวนต์เวนบอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์คู่กันเพราะอะไร
เพราะว่าเอ่อเขาตอนที่หนูเสร็จพอดีพี่เขาขึ้นเวทีค่ะมันไม่เจอกัน
ไม่ใช่เพราะว่าพักหลังมีข่าวกับ Nadech บ่อยก็เลยแบบต้องห่างกันนิดนึงหรือเปล่า
หนูว่าเพราะว่าหนูไม่ได้เล่นกับละครกับคนอื่นเลยไม่มีข่าวกับคนอื่น เจอแต่พี่ณเดชน์ไงคะ
ให้เราแยกหรือเปล่าลูก
ไม่ค่ะไม่ค่ะก็ทางทางช่องเขาจะเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวช่องจะไม่ห้ามค่ะผู้ใหญ่ไม่ห้ามค่ะ
ถามถามถึงกระแสอังสุมารินบ้างหลายคนบอกว่าทำไมไม่เอา Yaya มาเล่น
หน้าหนูไม่ไทยค่ะ คืออังสุมารินเป็นผู้หญิงไทยไง
เสียดายไหมคะกับบทอังสุมารินที่ไม่ได้เล่น
อืม คือสำหรับหนูนะคะหนูเล่นบทไหนก็ได้ค่ะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นบทนี้ค่ะ
หลายคนบอกว่าน้องเล็กซี่ที่เป็นนางเอกก็คือหน้าไม่ไทยเหมือนกันทำไมไม่เอา Yaya
อันนี้หนูก็ ไม่
จริงๆมีคนติดต่อมาไหมคะตอน
ไม่น่าจะมีค่ะ คือปกติถ้าเป็นหนังหรือว่าโฆษณาอะไรนี่คือช่องเป็นคนจัดการให้หนูหมดเลยค่ะ บางทีอาจจะมีหนังที่เข้ามาแต่หนูไม่รู้เพราะว่าช่องไม่ให้ค่ะ
ถามถึงเรื่องกับพี่ณเดชน์นิดนึงว่าแบบมาใกล้ชิดกันอย่างนี้แล้วคุณแม่ว่ายังไงอะไรเงี้ยมีข่าวกับพี่ณเดชน์บ่อย ๆ ด้วย
คือแม่ทั้งสองคนรู้ว่าอะไรคืออะไรอะค่ะ คือจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าทุกครั้งที่ไปทำงานก็จะมีคุณแม่ด้วยอยู่แล้ว
เห็นบอกว่าครอบครัวเราแล้วก็ครอบครัวของณเดชน์อะชอบไปทำบุญด้วยกันจริงเปล่าคะ
ก็เอ่มคือหนูว่าหนูโชคดีค่ะ คุณแม่หนูก็โชคดีเพราะว่าแม่แก้ว เพราะว่าแม่แก้วชวนไปค่ะ แล้วเอ่มด้วยด้วยการที่อยากไปแต่ไม่มีไม่มี connection ที่จะเข้าไปในวัดวัดที่แบบดีๆอะค่ะ ก็แม่แก้วก็ชวนไป
คุณแม่เขาจริงๆคุณแม่เขามีเชียร์เชียร์บ้างไหมคะเขาก็สนิทกันทั้งสองครอบครัวก็สนิทกัน
ถ้ามีเชียร์แม่ไม่เคยพูดให้หนูฟังค่ะ
แล้วดูฝั่งแม่พี่ณเดชน์เขาจะเอ็นดูเราเป็นพิเศษหรือเปล่า
อืมหนูว่าแม่แก้วเขาใจดีกับทุกคนได้อยู่แล้วค่ะ
เอาเธอ
โอเคค่ะ
โอเค
เอาเปล่า เอาเปล่า ไม่ใครเนี่ย พี่จ๋าของคำเดียวจากวง
พี่จะเอาประเด็น
อ่าพี่เอาก่อนอ่าพี่เอาก่อน
เราไม่ได้ยินอยู่ตอนญาญ่าสัมภาษณ์เนี่ยไหมล่ะ
ไงดีล่ะ
ได้ยินพี่ณเดชน์ร้องเออ
ถูกไหมถูกไหม
เมื่อวานนี้ณเดชน์กับญาญ่าร้องเพลงอะไรกันบ้างนะคะ แต่ละคนร้องสองเพลงค่ะนะคะ
เมื่อกี้มีน้องคนนึงตอบคิดมากกับอาการรัก
อ่า
ไม่ใช่สิ มันยาย่าคนเดียวสิ
ต้องณเดชน์ด้วยนะคะ ต้องตอบมาให้คู่กันนะคะ แล้วก็จะรับได้เลย แล้วแต่ให้เลือกเอาเลย
ณเดชน์หนึ่งญาญ่าหนึ่งเพลง
ญาญ่าตึงมาก
ไอ้ณเดชน์เหี่ยว
นี่
ญาญ่าอันนี้มีรูปยืนยัน
ทำไมมันเหี่ยวอ่ะ
เหี่ยวมาก
ตูนั่นแหละ
แรงไง
ตูนั่นแหละ
มีน้ำลายตุด้วย
หลายคนเริ่มอยากรู้แล้วว่าตูคือใคร
เขย่าโชว์เชียร์เขาเยอะไงเออก็เลยแตกบ้างอะไรบ้าง
ที่ชอบเพลงน้ำชา
สดเลยค่ะ เออ
เขาถ่าย เอ็ม วี ใหม่แล้วนะร้องให้สะเทือนใจไปเลยค่ะ
เอออ่ะ
เออแต่นางมีแฟนนะจ๊ะเออแฟนนางมาร้องไม่ใช่แต่กล้องเขาจะมา
แต่แต่แต่อันนี้คือได้ถ่ายรูปกับญาญ่าอยู่
เออ
อ่าได้ออกทีวีกับณเดชน์อยู่ด้วย
อันนี้เป็นเป็นลายเซ็นนะคะลายเซ็นลายเซ็น
ที่สำคัญอยู่ในมือน้องต้าด้วย
ตอนแรกหนูเตรียมแล้วหนูไปหาซื้อเสื้อมาที่ยูเนียน
มันตึงเวอร์จริงๆคุณผู้ชมมาเปรียบเทียบสิ
เออมันทำไมอ่ะทำไมมันถึงตึงอ่ะ จริง
อันอันนี้เป็นณเดชน์อันนี้อันนี้เป็นญาญ่าอันนี้เป็นตูนณเดชน์
เละตรงนี้
นางหนูนางรถแล้วสงสารอย่าว่าณเดชน์เลยนางน่ารักนางแบบอยู่หลังเวทีคือนางเป็นเด็กอ่ะนางก็เต้นแบบซ้อมเต้น จริงตลกว่าขอบคุณ
น่ารักเนาะ
ขอบคุณอีพี่บอยจริงๆอีพี่บอยมันก็แบบ
คือ Nadech อ่ะ
พี่บอยพาเข้าพี่บอยพาเข้าเหมือนเหมือนเหมือนพาเด็กเข้าผับ
ใช่พี่บอยตอนแรก ตอนแรกจะไปสัมภาษณ์พี่บอยนอกมันไม่มีไฟไงพี่บอยไม่เป็นไรพี่เราก็เอาไปต้องนั่ง
พี่บอยขาวขึ้นนะ
โอ้นางหล่อให้นางให้นางนิดนึงนะสงสารนาง
เนาะ ขาวขึ้นขาวขึ้น
ให้นางมั้งเหอะให้นางมั้ง
นาง
เออ
เหอะ
คือจะบอกว่า
เว้ยแต่เสียงกรี๊ดเยอะเยอะ
จะบอกว่าเป็นเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าปกติไปนางจะชอบแกล้งกอดเราไง
อืม
อืม
เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเอออยากกอดนางเพราะนางร้องเพลงน่ารักเนาะ
แหม
นิดนึงก็ให้งานเดียวกันให้หน่อยเถอะเออพูดถึงเดอะสตาร์กันนิดนึงฮะ
แหม
ถูกเพลง
พูดถึงเดอะสตาร์นิดนึงเดี๋ยวจะน้อยใจ
อืมอืม
น้องกันนะคะก็จบแล้วจะมีรอบกาล่าคือเขาจะให้พี่คือพี่เนี่ยตัดสินใจลำบากมากจริงวันจันทร์พี่มีงานที่เทอร์มินอล
อืม
เจอพี่เวียพลอยแต่ว่ารู้สึกพี่ต้องไปรับรางวัลอะไรสักอย่างอ่ะคือได้ตังค์ด้วย
อืม
มันสำคัญตรงนี้แหละ
คือรับตอนหกโมงอ่ะเขาคือแบบงาน
ว่าชนงานพี่เวีย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีที่ฟิวเจอร์พาร์คนี่แหละที่แบบว่าแก๊งเดอะสตาร์ไปร้องเขาแบ่งเป็นสอง
อ่าใช่
เอาเหรอ
วัน
ใช่
ธนาคารก็ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า
ที่เราอ่านกันอ่ะ
เออเออเออที่มี
อืม
ยี่วันที่ยี่สิบสี่
เดอะสตาร์ใช่ไหม
ใช่
กี่โมงนะพี่แจ๊คเย็นๆเหรอ
เย็นก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งรอบหรือเปล่าแล้วงานพี่ตือด้วยเดี๋ยวพี่ตือด่าไง
อืม
เดี๋ยวนางด่ากลัวไปสายแล้ววันอังคารก็คือจะเป็นรอบที่ให้สื่อก็คือเขาจะแบ่งเป็น ล็อตล็อตนะคะก็จะให้พี่ไปดู
อืม
มีไซงอน
อืม
นะคะซึ่งก็ตรงกับ ฟิวเจอร์พาร์คอีกไงเออ
เหรอฟิวเจอร์พาร์คก็เด่นสไตล์อีกเหรอเดอะสตาร์สองวันเลย
ใช่ ใช่ก็เลยว่าเดี๋ยวจะวิ่งรอบแล้วกันวันอังคาร
เห็นไหมต้องเลือกที่ที่รักมักที่ชัง
จริง สู้ตายจริงๆนะคะส่วน
เงินก่อน
พี่ต้องถอดหัวไปถอดหัวไป
เดี๋ยวก็เรื่องเงินกันจะมา บ้ารับรางวัลเออต้องแบบเกิดเกลียดบ้างแต่จริงรางวัลไม่ค่อยอยากได้ แต่เล่นส่วนกาล่าจริงๆสำหรับมีไส้งอนนะคะก็จะเป็นวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะก็รอบที่เขาขายบัตรจริงๆยี่สิบเจ็ดเออไป
น่าไปนะ
น้องไปให้กำลังใจน้องกันกันหน่อยนึง
ดิ คือดิฉันต้องอยู่รัชดาลัยคือปลุก
ทั้งคืนอะ
ทั้งคืน
ปกผักรอเลย เพราะต้องรอน้องกันเล่นเสร็จด้วยใช่ไหม
จริงก็ต้องก็ต้องเชียร์ให้ถึงที่สุด
ต้องหา
ต้องอยู่แสดงตัว
อ่ะเออ
ต้องหาภาพหลุดได้ไง
นิดนึงไงพี่ตา
ภาพภาพปาปารัสซี่ได้ไง
เออ
อุตส่าห์ยังไม่ถามไม่ถามเดี๋ยวค่อยถามเออจะถามวันนั้นแหละวันนั้น
เออ
อยากรู้
ดึงเชงไว้อยู่ใช่ไหม
อืม
กระดงสัตว์อ่ะ
เขาก็น่ารักทั้งคู่ไม่เป็นเพื่อนกันไงเพื่อนกันก็ไปช้อปปิ้งกันก็ได้จับ
เธอก็น่ารัก
เอออย่าคิดมาก
มือกันก็โอ้เป็นเรื่องปกติ
จับมือกันด้วยเหรอ
อืม
โอ้ย
เอาเพียเพีย
เดี๋ยวฉัดฉัดเพิ่งถ่ายปกทีวีพูลไปนะคะเออจริงเหรอ
ประชัดสวยจริง
จับมือกันด้วยเหรอ
จับมือกัน
เอารูปมาให้ดูเลย
ลูกต้องปล่อยโป้งเดียวปุ้งเลย
เออ
Yaya ทำลายไม่กันทำไม Yaya อ่าไปดูณเดชน์ดีกว่าณเดชน์รวมนะคะณเดชน์แบบว่าสัมภาษณ์นะคะหลังจากที่ร้องเพลงเสร็จก็ลงมาสัมภาษณ์ซึ่งณเดชน์ก็เมื่อวานเขาก็แซวบอกว่าเออพี่สัมภาษณ์เครียดจังเลยอ่ะอ๋อ
อืม เออเมื่อวานก็
ถามเรื่องอะไรกันอ่ะอ่ะเปิดภาพณเดชน์รวมเลยค่ะ
มันมันมี
คือน้องอะเครียดเราไม่ได้เครียดหรอกเอ
เราก็หนุกหนานหนุกหนานอ๋อมันมีเรื่องนี่ไง
เครียด
เปิด
ที่ว่าแบบ
ภาพณเดชน์มา
ผู้ใหญ่แบบสั่งไม่ให้แบบเขาเรียกอะไรไม่ให้สัมภาษณ์คู่กันอะไรอย่างงี้
อืม
อยากจะให้แยกกันบ้าง
คือตอนแรกอะขอไปบอกป้าเก๋
น่ารัก ค่ะ
ขอคู่กันนะขอคู่นะเขาก็นะอ๋ออ๋อนี่ดูให้แน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกอย่างงี้แล้วเขาก็เออเหมือน
ภาพเหมือนเลยอะ
พี่เก๋นี่คือ พี อาร์ คนจัดงานพี่เก๋สุนันทาให้เมาเมาเมานางก่อน
คือ เขารู้หมดนะ
เมื่อก่อน
แฟนคลับก็รู้ว่าคือป้าเก๋
ขอ เมื่อก่อนนางเป็น พี อาร์ ของหม่อมน้อยว่ะหม่อมน้อยจันดารานี่แหละ คือพี่เก๋ก็จะ alert
alert มาก
หม่อมน้อยก็จะแบบ
เมื่อวานมาบอก
หม่อมน้อยก็จะแบบ
ว่าจะสัม Yaya
เออ
แล้วณเดชน์ร้องเพลง เดี๋ยวเราไปนู่นนะเดี๋ยวเราไปสัมตรงนู้นคือแบบเออเออจะ
แต่ก็ต้องขอบคุณพี่เก๋นะคะ เพราะว่างานซุปตาเจ็ดคนขนาดนี้ถ้าไม่ได้พี่เก๋เราไม่ได้สัมภาษณ์หรอกจริง
นักข่าวรัก
เขาบริหารดีมาก
ถ้าไม่งั้นเราแบบ
ขนาดมี
วุ่นวาย
มีดาราเจ็ดคนน่ะตัวเป้งๆหมดเลยอ่ะเขาให้อยู่ตรงคนละจุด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 แล้วนักข่าววนสัมวนสัม
ใช่เออก็นั่นแหละนะก็ทำให้เราได้เจอแบบดาราที่เราชื่นชอบ
แล้วดาราไม่เหนื่อยด้วยทำงานแบบเนี้ย
จริง
จะจัดงานแบบป้าเก๋อะ
ไม่วุ่นวาย
ใช่
ค่ะอ่ะ ก็นั่นแหละค่ะณเดชน์ก็ไปตอบคำถามเรื่องอ่าละครด้วย
อังสุมารินด้วย
ใช่
พี่เอเนี่ยคือพี่เอกัก
อ๋อ
กันซีน Yaya เพราะจริงๆ Yaya ก็แบบมี list รายชื่อที่แบบจะได้เป็นอังสุมารินด้วยแต่พี่เอเนี่ยกันซีน
อ่า อ๋อ
เพราะอยากจะให้เด็กตัวเองเนี่ยเล่น
อืมอ่ะ
ไม่ได้ดูเหรอ
อ่ะไปมาดูดูดูได้ ดูแล้วก็ตอบไปเลยค่ะ
ค่ะ
ณเดชน์คือมิกิยะค่ะ
คุกิมิยะ
เป็นมก
เหลือเป็นเล่น
ไปดูเลยค่ะ
ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าสัมภาษณ์คิวยังไงเหมือนกันนะฮะ
เขามาแจ้งว่าเราจะไม่สัมภาษณ์คู่
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่แสดงว่าเราไม่ได้เป็นความต้องการของเรา
ไม่น่าจะใช่ครับผมไม่น่าจะเป็นคนอย่างนั้น
ถ้าสัมภาษณ์คู่ณเดชน์ก็ไม่ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าครับสัมภาษณ์กี่คนก็ได้ครับผม
จะจับเราสองคนแยกออกจากกันหรือเปล่าไม่ห่างกัน
อันนี้คงไม่น่าจะใช่หรอกครับพี่ไม่น่าจะใช่หรอกครับไม่ว่าครับไม่ว่าครับ
ได้ข่าวว่าเราพวกเราชอบทำบุญกัน
อ๋อ เหมือนกับจริง ๆ ก็นัดนัดกันไปฮะล่าสุดที่ไปวัดอยู่ที่อุดรก็นัดกันไปครับผมใช่เพราะว่าเห็นว่าว่างด้วยกันแล้วก็เป็นเอ่อวันที่เป็นเป็นวันพระใหญ่ด้วยครับผมก็มีพระประมาณร้อยกว่ารูปมามาสวดสามเณรอะไรด้วย
แม่แก้วปลื้มแล้ว Yaya เป็นพิเศษต้องเป็น Yaya เท่านั้น
โอ้ไม่อะแม่ก็ปลื้มหมดทุกคนแล้วแม่ก็ชอบปลื้มแล้วก็ถ่ายลงอินสตาแกรมหมดทุกคนแล้วเออ
จัดทำบุญกันบ่อยมาก
ก็ไม่ไม่บ่อยมากนะฮะนั่นนั่นนั่นถือว่าน่าจะ ปีสองปีปีนี้ฮะน่าจะไปทำด้วยกับกับน้องครั้งนั้นก็ครั้งหนึ่งอะฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ไปทำกับ Yaya คนเดียวคนอื่นไม่ชวนไปด้วย
คนอื่นไม่น่าจะว่างฮะฮะครับผม
แต่ว่าฟินกัน
เออแล้วแต่คนจะมองเลย
แต่เหมือนแต่เหมือนแม่แก้วเป็นคนแนะนำให้
จริงๆแม่แม่ชวนทุกคนนะแม่ช่วงนี้ก็แม่ก็แบบว่ามีกฐินอะไรด้วยก็แบบว่าบอกบุญกันมันก็แบบว่าเป็นเรื่องที่ดีที่น่าจะแบบว่าเออบอกกันมากกว่าที่จะมาเก็บไว้คนเดียวจริงๆแม่ก็บอกหมดทุกคนนะครับแต่ว่าเพียงว่าใครจะว่างไปหรือเปล่าเท่านั้นเองครับผม ไม่บ่อยครับไม่บ่อย
แม่เคย เคยแบบเชียร์ไหมคะว่าเฮ้ยจีบญาญ่าเถอะมาลูกเลยน่ารัก
ไม่มีฮะไม่ไม่ไม่ได้เชียร์แม่ก็แบบแล้วแต่ลูกนะครับผมตรงนี้คือแม่ก็อยากให้ทำงานแล้วก็คุยคุยกันไปเรื่อยๆมากกว่าแบบว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเลย
แก้วกับ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับพี่
แม่แก้วกับญาญ่าเขาสนิทกันมากไหม
ไม่สนิทเท่าไหร่อะคือ ถามว่าสนิทกันมากไหมก็ แม่ก็แบบไม่สนิทมากแต่ว่าก็ไปกองละครอะไรเงี้ยแม่ก็ไปฮะก็ถือว่าเป็นน้องคนหนึ่งที่ที่แม่ก็คงเป็นห่วงเหมือนกันแหละครับผม
แล้วเด็กสนิทกับแม่ญาญ่าไหมคะ
ก็ไม่สนิทถึงหยอกล้อได้ขนาดนั้นนะก็แต่ว่าก็ก็ในระดับหนึ่งก็ถือว่าเป็นแบบเออเหมือนกับเป็นแม่น้องอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงพี่คำถามงงเลยกัน
ถามถึงอังสุมารินนิดนึงหลายคนบอกว่าทำไมไม่เอาญาญ่าเล่นทั้งทั้งที่น้องนางเอกก็ฝรั่งคือหน้าไม่ค่อยไทยอะไรอย่างนี้
เออ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะผมก็คงแล้วแต่ผู้กำกับนะฮะผู้กำกับเขามองเห็นยังไงอาจจะมองเห็นอะไรในตัวน้องหรือเปล่าบางทีเนี่ย การ สมมติผมจริงๆผมก็ไม่ได้หน้าญี่ปุ่นนะผมก็หน้าแบบผมก็หน้าแบบฝรั่งอยู่แล้วนะตามจริงเออก็แบบทำไมคนไม่พูดถึงผมบ้างอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นเหมือนกับอุปสรรคด่านแรกของน้องมากกว่าเพราะน้องเป็นหน้าใหม่แล้วเพิ่งเข้ามาวงการอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็ หลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นฝีมือน้องอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆน้องแบบว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยประกวดเวทีไหนไม่เคยเล่นละครไม่เคยยุ่งอะไรกับการแสดงมาก่อนเลยแล้วก็ เป็นนักกีฬาแบดมินตันของจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็พอผมได้เข้าซีนกับน้องรู้สึกว่าเออเด็กคนนี้มีพรสวรรค์เหมือนกันเพราะว่าเขามีความพยายามแล้วก็ตั้งใจมากความอดทนมาก
กังวลนะคะต้องทำงานกับมือใหม่
ไม่ไม่กังวลนะก็แบบช่วยมากกว่าผมก็กังวลตัวผมเองด้วยว่าผมจะเล่นหนังเรื่องนี้ดีขนาดไหนเพราะว่ามันก็เป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตด้วยแล้วก็มันก็ไม่ค่อยเหมือนละครเท่าไหร่มันจริงกว่าเยอะเลยครับ
แฟนคลับห่วงว่าน้องนักแสดงใหม่จะเล่นถึงไหมเพราะบทอังสุมาริน
เอ่ออย่างว่าเนาะหนังกับละครมันคนละแบบกันถ้าละครเนี่ยอาจจะเล่นแบบให้รู้สึกชัด มากกว่า เกินความเป็นจริงอะไรเงี้ยแต่หนังเนี่ยมันจะเป็นจริงต้องต้องต้องวัดที่คนดูมากกว่าครับรอหนังออกมาแล้วก็ตัดสินกันดีกว่าเพราะมีหลายๆอย่างช่วยว่าจะเป็นการตัดต่ออะไรอย่างนี้ด้วยแสงเสริงสีอะไรบทบทอะไรเงี้ยมุมกล้องเนี่ยมันช่วยให้ดูดีให้แบบว่าดูเชื่อมากขึ้นเยอะครับ
เห็นบอกว่าพี่เออ่ะ ตอนแรกอ่ะอยากเป็นน้องญาญ่า อยากได้น้องที่อยู่ในค่ายพี่เอมากกว่า
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะไม่น่าจะใช่ครับพี่
เต็มที่เลยไหมคะ
ก็ต้องช่วยกันแหละครับผมผมก็ต้องช่วยน้องน้องก็ต้องช่วยผมด้วย <laughs> ก็คุยกันแล้วคุยกันแล้วไม่มีอะไรน้องก็น่ารักดีไม่พูดไม่จาเลยเลยเออ
จากแบบพี่เบิร์ดมาพี่เบิร์ดบอกว่าเราผิดทุกข้อเลยกับบทโกโบริ
พี่เบิร์ดยก
ผมคือบอกไว้อย่างนี้ว่าผมเคยให้สัมภาษณ์แล้วผมไม่ได้คุยกับพี่เบิร์ดโดยตรงผมก็แบบว่าคุยไลน์กับพี่นกน้อยแล้วก็คุยผ่านพี่นกน้อยอะไรเงี้ยเพราะผมก็คงไม่แบบไปรบกวนเวลาพี่เบิร์ดสักเท่าไหร่ครับผม
พี่เบิร์ดว่าไงบ้าง
พี่เบิร์ดก็แสดงความยินดีด้วยพี่เบิร์ดก็โอเคก็ตั้งใจทำอะไรพี่เบิร์ดก็ให้ให้กำลังใจครับผม
ก็เอ่ยปากชมเราอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหมือนกับว่าพอเราได้เป็นโกโบริใช่ไหมใครๆก็จะเชียร์ให้ญาญ่าเป็นอังสุมารินแต่ทุกคนกลับอยากจะให้เรากับญาญ่า
ผมว่าไม่ใช่ทุกคนหรอกครับก็อาจจะมีอีกหลายๆคนที่ยังแบบว่าอยากจะให้น้องญาญ่าไปลองเล่นคนอื่นดูอยากให้ผมไปลองเล่นคนอื่นดูเพื่อแบบว่าลองหาประสบการณ์ใหม่ๆลองดูซิว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือบางทีภาพของผมกับน้องอาจจะถูกมองว่าเออเล่นแล้วก็เคมีตรงกันก็อยากให้เล่นอีกแต่ว่าอยากให้ทุกคนมองว่า อยากให้ทุกคนมองในบทบาทสมมติผมเล่นเป็นพิทยาอย่างเงี้ยแล้วก็น้องคิมเบอร์รี่เล่นเป็นสุอาภาอย่างเงี้ยอยากให้ลองดูบทบาทไม่ใช่ดูที่ตัวบุคคลที่มาเล่นนั่นเองครับผม ขอบคุณครับเครียดกันจังเลย พี่ก้องไทยมาเลย น้องใครรู้อยู่